ผมใช้ไปสองรอบเหมือนกัน คือรอบ เอ่อรอบหางแย้แล้วก็รอบก่อนตัดทุเรียนต้นก็ไม่โทรมนะแล้วก็แปลงอื่นที่สังเกตที่ผมสังเกตเห็นกับตา
ไม่โทร
แปลงอื่นแปลงแปลงข้างข้างกันอ่ะเป็นท็อป คือท็อปขึ้นลูกหมดเลยอายุทุเรียนก็จะจัดตัดตัดได้แล้ว
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
น้องเจมส์ครับวันนี้เข้ามาเยี่ยมสวนครับที่ ตำบลตะโกอำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพรนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็พี่โจนะครับตรงนี้อยู่ที่ที่ไหนครับตรงสวน
เอ่ออยู่หมู่ห้าตำบลตะโกครับ
หมู่ห้า อ๋อก็คือซอยผู้ชิง
ซอยผู้ชิงครับผม
ครับ ก็ พี่โจเริ่มรู้จักสวนสีทองได้ยังไง
อ๋อรู้จักสวนทองก็คือแนะนำกันใช้ไงแนะนำกันใช้มีน้าใช้ก็คือ แนะนำกันมาบอกบอกต่อกันไง
ครับ
ก็คือในญาติพี่น้องกันอ่ะบอกใช้บอกใช้บอกต่อบอกต่อแล้วผมก็ใช้ดีใช้ดีเสร็จแล้วก็ไปบอกต่อ
ครับสวนสีทองที่พี่โจมาใช้นี่ใช้ช่วงไหนบ้างครับ
เอ่อช่วง หางแย้
แล้ว
แล้วก็ ช่วง ลูก ประมาณเก้าสิบวันอ่ะ
เก้าสิบวันก็คือห่างแย้ใส่หนึ่งรอบแล้วก็ช่วงเก้าสิบวันนะครับ
ใช่ก็มันมันอยู่ที่ว่า ปริมาณ ฝนเยอะหรือไม่เยอะด้วยช่วงช่วงไหนที่ฝนเยอะก็เติมเรื่อยๆคือกัน
อ๋อ หลัง
เชื้อกันท็อป
อ๋อใช้แล้วเป็นไงครับผลตอบรับ
ก็
พอใจไหม
พอพอใจพอใจมากเลยแหละ จากโคนที่เป็นโรครากเน่าโคนเน่าเนี่ยมันก็หายไปเลยอ่ะ
ครับ หายไปเลย ก็คือ
ใช่
มีน้ำเยิ้มก็คือแผลที่ต้นมีคอดินเน่า
ใช่ ใช่กอดินเน่า
หายไปแล้วก็คือเริ่มดีขึ้น
ใช่แล้วก็ช่วงนี้มันฝนมันเยอะด้วยไง ก็คือใส่ ใช้ใช้บ่อย
ช่วงช่วงเข้าสีนะครับที่ที่ใส่ไปเนี่ยมีอาการ ท็อปขึ้นลูกบ้างไหมหลังตัดลูกแล้วต้นโทรมไหมครับ
ไม่ไม่นะต้นต้นไม้โทรมนะของผม ที่แปลงแปลงที่ห้วยแก้วอ่ะ ที่นาสักทวี
หน้าสักสวีครับ
ผมใช้ผมใช้สวนสีทองนี่แหละ ผมใช้ไปสองรอบเหมือนกัน คือรอบ เอ่อรอบหางแย้แล้วก็รอบก่อนตัดทุเรียนประมาณนั้นที่เหมือนบอกไปข้างต้นอ่ะ ก็คือ ต้นก็ไม่โทรมนะแล้วก็แปลงอื่นที่สังเกตที่ผมสังเกตเห็นกับตา
ไม่โทรม
แปลงอื่นแปลงแปลงข้างข้างกันอ่ะเป็นท็อป คือท็อปขึ้นลูกหมดเลยอายุทุเรียนก็จะจัดตัดตัดได้แล้วแต่ของผมผมใช้สวนสีทองไม่มีท็อปสักลูกนึงเลย
อืม ก็คือส่วนที่ไม่ได้ใส่อ่ะ ท็อปขึ้นลูกแล้วก็ตัดแล้วโทรมคือเปรียบ
ใช่ ใช่ต้นโทรม
เปรียบเทียบชัดเจนเลยเนาะ
เปรียบเทียบชัดเจนเลย
โอเค
ผมใส่กับอีกแปลงไม่ใส่
ครับ อันนี้ทุเรียนในส่วนนี้อายุเท่าไหร่อายุ
อายุโอ้ประมาณนี่ยี่สิบกว่าปีแล้วมั้ง
ยี่สิบกว่าปีอืมยี่สิบกว่าปีน่าจะถึงสามสิบปีได้
ใช่ประมาณนั้น
อันนี้ระยะผลน่าจะอ่า แปดสิบวันได้แล้วนะ
อืมแปดแปดแปดสิบวันน่าจะไม่ถึง
ครับ ถึงไหม ไม่ถึงเจ็ดสิบวันได้อยู่
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นโอเคครับ คือ
เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันมันปิด
มันปิด
ไม่มีแดด ลูกก็โตมันลูกมันไม่โต
ไม่โต โอเคก็เดี๋ยวเรามาดูมาตามต่อนะครับ ยังเหลือเวลายังเหลือเวลาเนาะ
ใช่ยังเหลือเวลายังเหลือเวลาอีกต้องต้องตามอีก
ยังเหลือเวลา โอเค
อีกหลายช่วงอยู่
โอเคเดี๋ยวช่วงเข้าสีใส่อีกหนึ่งรอบแล้วก็หลังจากตัดลูกแล้วเดี๋ยวเรามาตามกัน
ใช่ ใช่ตัดตัดลูกแล้วก็ใส่อีกอีกรอบนึง
โอเคครับขอบคุณ
เพราะว่าฟื้นต้น
ครับขอบคุณพี่โต้มาก
สวัสดีครับ
ครับ